สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคม 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยพลังงานดวงภาพรวมก่อนนะคะ ถึงจะตามด้วยดวงความรักคนมีคู่แล้วก็คนโสดค่ะ ดวงภาพรวมจากพลังงานไพ่ คู่บุญนะคะ พลังงานไพ่คู่บุญจะบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในปักษ์นี้ ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะไพ่บอกว่าโอ้โหจุดสูงสุดค่ะ เป็นตำแหน่งตัวตนซะด้วยนะคะเป็นตำแหน่งตนุลักษ์นั่นเองลัคนานะคะพลังงานหมายเลข19จุดสูงสุดหมายถึงว่าชาว ราศีธนูลัคนาธนูจะสามารถ เหมือนเปลี่ยนแปลงชีวิตใครก็ตามที่ตกต่ำย่ำแย่ที่ผ่านมา ต่อไปท่านจะพลิกชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นดีขึ้นทางหน้าที่การงานนะคะ เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งด้านการเงินเงินก็ไหลมาเทมาไม่ว่าจะเงินจากการทำงานหรือเงินจากโชคลาภก็ได้นะหมายเลข19พลิกชีวิตเป็นเลขที่สวยที่สุดก็ว่าได้นะคะ โอเคค่ะพลังงานถัดไปของชาวราศีธนูค่ะโอ้โหเลขจากความฝันหรือเปล่านะคะตำแหน่งการเงินซะด้วยนะคะ นิมิตฝันหมายเลข27ภาพพญานาคเลยค่ะท่านไปขอพรได้นะคะและยังบ่งบอกถึงในเรื่องของการทำมาหากิน ท่านจะมีไอเดียความคิด ในแนวที่มันต่างจากคนอื่นในการที่จะได้ลูกค้ามาให้มาสนใจสินค้าของท่านแล้วขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านั่นเองนะคะหมายเลข29ในตำแหน่งคำว่า สหชะ ไพ่ขึ้นวัคซีนปลอดภัยมันก็แปลว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรท่านจะปลอดภัยนะคะไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรเข้ามาก้ำกายได้เวลาเราไปติดต่องานดีลงานเจรจาอะไรก็ได้รับความสำเร็จนะคะ ในตำแหน่งที่อยู่อาศัยบ้านท่านเป็นบ้านผู้มีเมตตาค่ะหมายเลข24ผู้มีเมตตา นะคะบ้านมีองค์พญานาคปกปักรักษาเห็นองค์พญานาคสององค์เลยนะคะ มีเทพเทวดาปกปักรักษาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวรักใคร่กันดีนะคะ ในตำแหน่งบุตรบริวาร นะคะแปลว่าท่านจะได้ลูกน้องบริวารดีลูกน้องที่มี ความจงรักภักดีมีความสามารถด้วย ทำให้งานของท่านดีขึ้นเพราะได้ลูกน้องดีหรือถ้าใครมีบุตรก็แปลว่าบุตรของท่านเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะคะหมายเลข31ในตำแหน่งบุตรโชคลาภด้วยนะคะ เลขเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ถ้ามีลูกก็ได้ลูกอภิชาตบุตรนะคะในตำแหน่งศัตรูอุปสรรค ขึ้นบอกว่าตอบแทนบุญคุณค่ะก็แปลว่าถ้ามีศัตรูมีใครที่แบบ ไม่เข้าใจกันในช่วงที่ผ่านมาก็จะเหมือนกับ เปลี่ยนจาก ศัตรูมาเป็นมิตรนะก็เหมือนกับเขากลับตัวกลับใจนั่นเองนะคะโอเคในตำแหน่งความรักคนรัก กรณีที่มีคนรักอยู่แล้วจะดูตำแหน่งคำว่าปัตตนินะคะ คู่รักคนรักนะคะ ก็หมายเลข67นะคะในตำแหน่งคู่ครองคนรักก็หมายถึงว่า คนรักของท่านจะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบเป็นคนหนักแน่นเป็นคนทำอะไรที่ใคร่ควรพิจารณา ทำอะไรก็ตามเขาจะ ไตร่ตรองรอบคอบไม่ทำอะไรผีผาม นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยในเรื่องของ การงานหลายๆอย่างที่จะทำให้มันมีความ เขาเรียกว่าละเอียดมากขึ้นไม่มีช่องโหว่นะคะเขาช่วยได้นะคะช่วยท่านได้นะคนรักนะ โอเคในตำแหน่งสุขภาพแข็งแรงนะคะไพ่บอกว่าผู้มีอำนาจ แต่ถ้าเตือนก็ระวังคนสูงวัยเรื่อง ข้อเข่าข้อขานิดหนึ่งนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่กุญแจชีวิตค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเหมือนกับเป็น กุญแจชีวิตให้ท่าน มีปัญหาอะไรก็ตามสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เพราะท่านจะได้รับคำแนะนำดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ และผู้หลักผู้ใหญ่ก็ support สนับสนุนทำให้ท่านมีโอกาสดีๆในเรื่องหน้าที่การงานที่จะเติบโตเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ และก็ตำแหน่งการงานบอกว่าแบ่งปันสุขนะคะ การงานของท่านมีความมั่นคงเพราะว่าท่านเป็นคนใจดีนะเหมือนแบ่งปันคนอื่นช่วยคนอื่นอะไรที่ช่วยได้แนะนำได้ ท่านจะไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่า เก็บความรู้ไว้กับตัวเองอย่างเดียวแต่เหมือนเป็นแบ่งปันให้คนอื่นเนี่ยแหละค่ะความใจดี ทำให้ท่านมีมิตรภาพที่ดีนะคะ ในตำแหน่งโอ้โหตำแหน่งลาภะบอกต้องมนต์สะกด สาลิกาลิ้นทองอ่ะพูดจาแบบ เขาเรียกว่า ปากให้ลาภอ่ะพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในตำแหน่งโชคลาภด้วยนะ มีโชคลาภเข้ามาแน่นอนแบบนี้นะ ลาภจากคำพูดของตัวเองด้วยนะ ตำแหน่งสรุป นะคะตำแหน่งสรุป ไพ่บอกว่าของบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ถ้ามีการต่อรองมีการที่จะต้องเหมือนกับ เสียอะไรบางอย่างไปเพื่อจะได้กลับเข้ามาเนี่ย ยอมสักหน่อยก็ดีไพ่จะบอกงั้นนะอาจจะมีงานบางอย่างเราอาจจะหวังไว้ที่100แต่เขาอาจจะต่อรองเราอาจจะเหลือแค่85 90ไพ่ก็จะบอกว่าอันนั้นรับได้ก็รับไปนะคะ ดีกว่าที่เราจะให้งานชิ้นนั้นมันเสียไปอย่างเงี้ยอาจารย์แปลประมาณนี้นะ นี่ก็คือดวงภาพรวมของชาวราศีธนูในปักนี้ต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่เลยค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่นะคะ ด้านชาวธนูนะคะพลังงานไพ่5เหรียญ เหมือนลักษณะ ว้าเหวเหงา คิดถึงใครบางคนอย่างหนักก็ได้นะตัวท่านนะ เนี่ยต้องการพูดคุยเจรจานะคะ ข้อมูลข่าวสารท่านอาจจะรอเขาติดต่อกลับมาอยู่ก็ได้คนรักของท่านอาจจะเงียบหายไปนิ่งหายไป เขาอาจจะอยู่ในช่วงของการเดินทางไกล ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศความสัมพันธ์ก็อาจจะเหินห่างกันไปแต่จริงๆแล้วอาจารย์ว่ามันไม่ได้แปลว่าเลิกหรอก เขาน่าจะยุ่งวุ่นวายกับงานเนาะ7ไม้เนี่ย ทำงานเยอะมากเนี่ยดีวิลนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องพยายาม เขาเรียกว่าทำให้เสร็จในช่วงเวลาที่กำหนดของงานก็ได้เพราะฉะนั้น ความหมายดีวิลไพ่ใบนี้มันไม่ได้สื่อถึง เรื่องร้ายแรงนะคะอาจารย์มองเขามีเป้าหมายอ่ะเป้าหมายที่จะทำเนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะยุ่งจนไม่มีเวลาให้คุณคุณก็อาจจะ กังวลคิดมากว่าเฮ้ยเขามีใครหรือเปล่าอะไรโน่นนี่นั่น ทำให้เหมือนเราก็ไม่สบายใจกังวลใจอะไรประมาณนี้แต่ดูแล้วเนี่ยไพ่เนี่ยเป็นเรื่องงานทั้งนั้นเลยนะ3ไม้7ไม้เนี่ย นะคะ คนรักคุณน่าจะยุ่งในเรื่องงานนะคะส่วนตัวคุณเองจริงๆแล้ว คุณน่ะมีความกังวลก็จริงแต่คุณก็ยังมีพลังงานของ ความเอาชนะจิตใจตัวเองได้นะคะ แม้ว่าอาจารย์จะอ่านเป็นสถานการณ์ของคนนั้นอยู่แต่ก็เป็นสถานการณ์ของคุณด้วยว่า คุณจะคลี่คลายตัวคุณเองโดยลุกขึ้นมาแบบ เรียกพลังงานของความแอคทีฟกลับมา ด้วยมีเป้าหมายบางอย่างที่จะทำให้มันลุล่วงได้ด้วยเหมือนกันค่ะ โอเคอาจารย์ขอดูคนนั้นเลยตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่เขาทำอะไรอยู่นะ คนของคุณน่ะคุณนึกถึงเขาเลยนะอาจารย์จะเลือกแล้วนะ คุณนึกถึงคนนั้นเลยนะคะ เนี่ย จริง10ไม้เห็นไหมแบกไม้ไว้บนบ่าน่ะ เขาก็ยุ่งจริงๆอ่ะ ยุ่งกับงานนะคะเนี่ยเริ่มจะสบายชิวๆแล้วค่ะ ราชาไม้แสดงว่างานที่เขาไป ได้รับมอบหมายไปทำอะไรก็ตาม หรือเป็นธุรกิจส่วนตัวของเขาก็ตามนะคะ มันน่าจะหนักหน่วงมากๆ แล้วเขาก็สามารถที่จะเคลียร์และจัดการปัญหาเนี้ย ให้มันลุล่วง และตอนนี้เขาก็คิดถึงละ นะคะ เป็นไพ่คนกับสิงโตถือไม้เท้านะไพ่ Strength นั่นแหละเขาก็โอ้นี่เห็นไหมเขาคิดถึงเขากำลังที่จะ เดินทางมาหาคุณเนี่ยอุ้ยมาคุยกันแล้วเนี่ยเห็นไหมความรักคุณไม่ว่าจะเป็น รัก แนวชายชายหญิงหญิงหรือหญิงชายก็ตามนะคะ ก็แปลเข้ากับดวงตัวเองแหละว่าคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณหรอกเขานึกถึง Six of Chalice ก็คือพลังงานหกถ้วย นึกถึง เวลาที่พวกคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยจูงมือกันเนี่ยนะคะทำกิจกรรมร่วมกัน ปล่อยปลาปล่อยนก โอ้โห ไป เหมือนไป อะไรอะไปสวนสาธารณะเหรอ ไปเปลี่ยนบรรยากาศ นะฮะ มีความสุขนะคะอาจารย์มองนี่แหละ เขาคงจะพาคุณไปแล้วลึกความหลังก็ได้นะอ่ะขอพลังงานเพิ่มค่ะไพ่สวยนะคะ พลังงานเพิ่มไพ่บอกว่ายังไง ชิวๆเลยค่ะสี่ดาบสุขกายสบายใจแล้วเนี่ยเห็นไหม จัดงานปาร์ตี้ฉลองคริสต์มาสกันหรือเปล่าเนี่ยสี่ไม้เท้าเห็นไหม ผลไม้เต็มโต๊ะเลยค่ะ ดื่มเครื่องดื่มนะคะสังสรรค์กันมีความสุขเนี่ย คู่คุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะหรือไม่ใช่ก็ได้ อาจจะเป็น ผู้มีอำนาจวาสนาเป็นคน ใหญ่โตเป็นคนมีอิทธิพล เป็นคนมีฐานะ มีความเป็นอีโก้สูง แต่เป็นคนที่รักใครรักจริง โดยเฉพาะรักคุณนี่แหละ สามเหรียญเห็นไหมเปเงินเปทองให้คุณทำทุกอย่างเพื่อคุณ เขาพยายามที่จะเหมือน balance ความสัมพันธ์มากที่สุดนะ เขาเหมือนเข้ากับคุณได้อะเขาจะ เหมือนพูดคุยแล้วก็ทำให้คุณสนุกทำให้คุณแบบคลายเครียด อะไรก็ตามที่คุณมีปัญหานี่คนนี้เขาพยายามที่จะเข้าไป support เข้าไปแนะนำเข้าไปกอดเข้าไปแบบให้ความอบอุ่นกับคุณเนี่ยนะพลังงานไพ่บอกแบบนั้นเลยนะโอเค ขอไพ่ สรุปด้วย ไพ่ฝังใจอีกครั้งนะคะ ขอพลังงานไพ่ ฝังใจค่ะ พลังงานไพ่ฟังใจเนี่ยเห็นไหมคะไพ่บอกว่ารักเธอทั้งหมดของหัวใจราชินีถ้วย Queen of Cup นะใบต่อไปค่ะใบบอกโลกแห่งความฝัน อาจารย์มองว่าไพ่เนี่ยเขามองว่าคุณน่ะคือ เป็นโลกใบหนึ่งของเขา เป็นโลกแห่งความฝันและฝันเขาเป็นจริง นะเพราะไพ่บอกว่ารักโอ้โหรักเธอทั้งหมดของหัวใจและยังต่อท้ายด้วย9เหรียญแล้วไพ่บอกความสุข ความสุขนะฮะความสุขมันอยู่ใกล้ๆอยู่ในมือพวกเรานี่แหละเขาจะบอกคุณอย่างนั้นเลย เขาอาจจะบอกว่าเขาดีใจที่สุดที่มีคุณอยู่ในชีวิตค่ะ ดีมากมายขอจากไพ่ Romance Angel เสริมไปอีกสัก3ใบนะ ข้อความจากเขาหรือความรู้สึกของเขาผ่านไพ่ Romance Angel ค่ะ โอ้โหดูสิ Reconciliation เขาบอกว่านะคะ someone from your past is returning to your life คุณน่ะเป็นคู่ของเขามาตั้งแต่อดีตชาติแล้วล่ะนะ This could be the one คุณเป็นคนเดียวเท่านั้นนะที่อยู่ในใจเขาเขาเลือกคุณเท่านั้นเนี่ย จริงเนี่ยเป้าหมาย ไม่มีการเปลี่ยนเป้าหมายเพราะเขาเลือกคุณแล้วนั่นเองนะคะโอเคต่อด้วย คนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ10ไม้ น่าจะกำลังแบบวุ่นกับเรื่องงานอยู่นะคะแต่ก็มีความสุขอยู่นะคนโสดนะ ท่านก็อยู่กับตัวเองได้ถึงแม้จะโสดแต่ก็มีความสุข ชอบนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้รับผิดชอบงานเยอะมากๆมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับเงินนะสิ10เหรียญนะเงินไหลมาเทมา2ไม้การติดต่อเจรจาในเรื่องงานเรื่องเงินแบบ success มากๆเลยคนโสด มีเงินสักอย่างเนาะความสุขมันก็ล้นเหลือแล้วล่ะนะคะและเนี่ยกำลังวางแผนจะ เดินทางไกลไปท่องเที่ยวก็ได้นะ เรามาถามดูว่าปักเนี้ยคนโสดจะเจอใครที่ถูกใจไหม คนโสดท่านจะเจอใครที่ถูกใจ และทำให้ท่านรักได้มา ชาวธาตุไฟเข้ามาแล้วนะคะ ธาตุไฟเหมือนกันอาจจะเป็นเมษสิงห์ ธนูโอ้ เป็นคนแบบ หน้าตาดีนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่หล่อเหลา นะดูภูมิฐาน มีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีเข้ามาค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เจอผู้หญิงที่สะสวยเก่งการเก่งงานนะมีความเข้มแข็งมีความทะมัดทะแมงเนาะเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่ามีความคิดก้าวไกลในเรื่องของการงานเขาเป็นคนเก่งอะนะคะ คนนี้เป็นคนเก่งทำให้คุณเหมือน ก็พึงพอใจแล้วก็อยากคอนแทคติดต่อจะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันหรือบางท่านเนี่ยเจอกันเพราะเรื่องการแชทคุยทางโซเชียลก็ได้ด้วยนะ นะคะหมายเลข3ไม้เท้ากับ2ดาบมันเป็นการพูดคุยนะคะในโปรแกรมแชทก็ได้และยังไงจะเกิดความสัมพันธ์เป็นความรักเกิดขึ้นไหม The Empress ราชินีพระจันทร์ นะเหมือนท่านก็ไม่ได้ไว้วางใจอะไรง่ายๆนะสิก็จะไตร่ตรองคิดแล้วคิดอีกนะคะไม่ได้เปิดใจง่ายๆนะ อาจารย์มองเป็นคุยทั่วๆไปเฉยๆนะคะท่านยังไม่ได้ประทับใจถึงขั้นแบบ โอ้จะเปิดใจให้เขาเข้ามานั่งในหัวใจก็ยังไม่ใช่นะคะคนโสดยังระมัดระวังแต่ก็แค่พูดคุยแก้เหงาอะไรไปอย่างนั้นแหละพูดคุยกับใครเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ก็ได้ยังไม่ถึงขั้นที่จะเปิดใจให้เข้ามานั่งในหัวใจจริงๆนะ ขอพลังงานไพ่เพิ่มด้วยไพ่อากิออราเคิลนะคะ อากิออราเคิลบอกว่ายังไง ไพ่บอกว่าโอ้โหนางฟ้า angel เลยนะคะมีความสุขจริงๆเนี่ยผ่อนคลาย relax นะไพ่บอกผ่อนคลาย relax นะคะอีกใบค่ะ ว้าวมีละเจอละใจตรงกันค่ะ นะคะในที่สุดแล้วเมื่อเราอยู่ในโหมดของนางฟ้าของคนใจดีของคน relax ผ่อนคลายของคนมีความสุขชิลๆอ่ะพลังงานดีๆก็จะเข้ามาเนี่ย คู่แท้โทษทีค่ะคู่แท้จะเข้ามา อาจจะคุยที่บอกคุยอยู่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแบบ เขาก็เริ่มรุกเรามากขึ้นเราก็เริ่มมีใจให้เขามากขึ้นเป็นความรักเกิดขึ้นได้ในไพ่สรุปค่ะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ